นะคะ หรือว่าเกรซเกวลินนั่นเอง ต้องขอบอกก่อนเลยว่า สวัสดีค่ะ ถึงนะลูก ถึงนะ ต้องขอบอกกันเลยนะคะว่า จริงๆแล้วเนี่ยเกรซเป็นคนพิษณุโลก ขอเสียงหน่อยเร็ว เขาบอกกันว่าคนพิษณุโลกหน้าตาดีทุกคน จริงไหมจ๊ะ ดูบนเวทีเป็นตัวอย่างนะ ไม่ใช่นักร้องนะจ๊ะ แดนเซอร์เมื่อกี้หล่อสุดๆ ก็ โอ้มาแต่เพลงแรกเลยเหรอพี่ นี่หน้าม้านะคะ ไปรับตังค์หลังไมค์ขอบคุณค่ะ เป็นเด็กเฉลิมขวัญสตรีนะคะ ตอนมต้น ใครๆก็รู้ว่าโรงเรียนเนี้ยมันมีชื่อ อุ้ยเมื่อกี้แมลงวันบินเข้าปากอ่ะ ขอโทษ มันมีชื่อเรียกว่าฉอสอนะคะ ใครๆก็จะบอกว่าโรงเรียนนี้ชื่อว่าโรงเรียนฉันสวย ใครจบไปทุกคนสวยทุกคนนะคะ ก็วันนี้ไม่ได้มาแค่เพลงเดียวนะคะ ก็ยังมีอีกหลายๆเพลงมาให้ความสุขให้กับทุกๆคนเลย ถ้าเกิดใครสามารถ